คุณผู้ชมครับมาชวนไปร่วมงานบุญที่จังหวัดนครปฐมกันดีกว่าคุณเป้นะครับโดยวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายนก็คือเสาร์หน้านี้นะฮะเชิญชวนนะครับทุกท่านเลยร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อฐานพระประธานพระพุทธรูปสมปรารถนา และก็ร่วมทำบุญได้นะฮะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปรวมไปถึงร่วมกันเป็นเจ้าภาพหล่อฐานพระประธานพระพุทธสมปรารถนาตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปณวัดธรรมปัญญารามบางม่วงครับที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเชิญชมรายละเอียดกันครับ
วันนี้ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนครปฐมเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะพระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้าหรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้เป็นพระประธานหล่อด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปางขัดสมาธิภาวนาพระเงินใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะและอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ต้องมากราบมาไหว้ขอพรนั่นก็คือองค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิมพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขซึ่งองค์พระพักตร์มีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมีสวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี้นะฮะก็ขอเชิญทุกๆท่านแวะมากราบหลวงพ่อยูไลที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำสายมังกรญาติโยมที่ได้มาไหว้แล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรองค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบารมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม้นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอเจอทางรักษาด้วยบารมีธรรมขององค์พระยูไลไภสัชยคุรุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบารมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า
ทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้เปิดให้สักการะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุขอิริยาบถนอนสวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบสักการะเพื่อความเป็นมงคลกับชีวิตขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะห้ามพลาดค่ะในวันหยุดแบบนี้ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหนขอเชิญมาไหว้ขอพรองค์พระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้าเพื่อมาขอพรโชคลาภและในเรื่องของสุขภาพ และได้มาขอพรพระอวโลกิเตศวรกวนอิมพระแม่กวนอิมปางนอนที่แย้มพระโอษฐ์ซึ่งเป็นปริศนาธรรมเป็นพระโพธิสัตว์ในท่านอนอย่างผู้หมดจากทุกข์คือการนอนยิ้มอย่างมีสุข คุณผู้ชมสามารถมากราบมาไหว้ขอพรท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องสุขภาพ ขอแนะนำว่าให้ขอพรท่านด้วยธูปสีแดงและผลไม้ค่ะ ในวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อฐานพระประธาน พระพุทธรูปสมปรารถนา ร่วมทำบุญได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป และขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อฐานพระประธาน พระพุทธรูปสมปรารถนา เวลา สิบห้านาฬิกา ณ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ซึ่งในขณะนี้ทางวัดยังขาดเจ้าภาพในการหล่อฐานพระพุทธรูปสมปรารถนาเป็นจำนวนมากค่ะครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาปลูกต้นบุญแห่งการสมปรารถนาณวัดธรรมปัญญารามบางม่วง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมด้วยกันนะคะ
อ่านะฮะจริงๆแล้วก็ไปทำบุญกันได้ทุกวันนะครับไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะฮะแต่ว่าในเสาร์หน้าอย่างที่บอกนะครับการหล่อฐานพระประธานนะครับพระพุทธรูปสมปรารถนา
ใช่ครับ อืม ครับ
ทำบุญตั้งแต่เก้าโมงแล้วก็ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปก็ร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อฐานพระประธานได้นะครับอืม
อืม อืมนี่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพผมพาครอบครัวไปมาละ
ใช่ครับ
วัดธรรมปัญญารามอยู่ที่สามพราน
อ๋อที่สามพราน
ออกจากกรุงเทพไปนิดเดียวเองวัดร่มรื่นนะฮะแล้วใครที่ศรัทธาเจ้าแม่กวนอิม
อ่า ครับ
ก็เชิญไปไหว้ท่านที่นั่นได้เลย
อืม
องค์ใหญ่มากบรรยากาศดี
ใหญ่ที่สุดเลยในโลกด้วย
อืมนะฮะ